มันน่ากลัวตรงไหนเนี่ย
จะ หาเรื่องลบ
การ์เนียไลฟ์ล่าท้าวัดผลลัพธ์ที่ซีและผู้หญิง 90%พิสูจน์แล้วว่าผิวดูกระจ่างใสขึ้นไปดูกันค่ะ
หลุดหมดอ่ะ
ลังเลค่ะ กลัวแรงไป แต่พอใช้แล้วรู้สึกผิวดีขึ้นค่ะ รอยสิวที่คางแล้วก็หน้าผากดูสิคะว่ามันดูลดลงไหมคะกดไลค์
ทำไมหนูไม่มาวาดด้วยกันกับป๊าล่ะ
รอยเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะในกระปุก
หนูชอบนก
ตอบโจทย์เรื่องความกระจ่างใส อย่าเชื่อจนกว่าคุณจะได้พิสูจน์การ์นิเย่ไลท์ครีมเหมือนซีและผู้หญิงทั่วประเทศ เพราะเราใส่ใจ
ป้าห่านว่ายน้ำอยู่
ทุกหยดมากด้วยเก๊กฮวยขาวแท้ๆผสมชาขาวคุณภาพ
อันนี้เป็ดเล่นน้ำกัน
เก๊กฮวยขาวแท้ๆจิบช้าๆแล้วคุณจะรู้พิริคุคูเก๊กฮวยขาว
อันนี้นก
ตั้งแต่พบในวันนั้น ฉันก็รู้ว่าเราจะมีวันนี้ จะมีเธอ